เล็บมือนางใหญ่ๆเลยครับ ตัวนี้เป็นหมึกดองครับ เบิ่งพี่น้อง ใส่ตันตอนงามๆเลยครับ สวัสดีครับสวัสดีพี่น้องสุขุมสุขคนมื้อนี้มาอยู่กับช่างอ้อนนี่คือเก่าครับมาครับมาพี่น้องมื้อนี้พามากินตำรวมมิตรครับตำรวมมิตรมามามาเบิ่งครับมีหยังแน่นี่นี่ครับมีไส้ตันครับมีไส้ตัน แล้วก็มีเล็บมือนางครับ แล้วก็ผ้าขี้ริ้วครับตัวนี้เป็นผ้าขี้ริ้วแล้วก็มีไอ้ ไอ้ไอ้หมึกดองนะครับหมึกดองมาครับมาขออนุญาตลงมือเลยแล้วกันครับเป็นเมนูกินเล่นครับพี่น้องมื้อนี้ ลองเบิ่งอันนี้ก่อน อืม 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 แซ่บขนาดครับพี่น้องมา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 กินนำกันบัดนี้ครับ นี่เป็นไส้ตัน ผักกับผักแก้มกับมี มีบะเขือครับบะเขือไอ้เขือม่วง มีไอ้ต้นดอกหอม นี่ครับเล็บมือนาง หิวครับหิว มือสั่นเลย ต้นดอกหอมมามาลวกกันครับ จักสิเอิ้นว่าตำอิหยังดีครับตำรวมมิตรกันแล้วกัน อืม โอ้ยมือสั่น เล็บมือนางใหญ่ๆเลยครับ ตัวนี้เป็นสไบนางครับ นะ กรุบกรุบกรุบเลยครับ ปาด น้ำคือจวดจัดดีนะ ตัวนี้เป็นหมึกดองครับ แซ่บขนาดครับพี่น้อง เพิ่งเคยลองตำครับ คิดว่ามันสิแซ่บนะก็เลยก็เลยมาตำลองเบิ่ง จัดการตำเองครับพี่น้องเบิ่งไอ้คลิปด้านล่างครับเอาหน้าจอหน่อยขึ้นมาให้เบิ่ง <laughs> เบิ่งเบิ่งเบิ่งไปนำพร้อมกันไปนำครับกินไปนำ อย่างคลิปมันยาวนะครับแต่เดี๋ยววิดีโอเต็มมาใส่เลย เขือก็อ่อนดีขนาดครับ ไส้ตันแบบตัวนี้เป็นไอ้โต๊ะขอมันนะครับ อืมกรึบกรึบดีขนาดครับ เพิ่มความสม ผู้ใดบ่ทันได้เคยลองตำ ไปไปลองมานะครับ แซ่บครับพี่น้อง ใส่ใส่หลายๆอย่าง แต่ละอย่างไอ้รสชาติก็แตกต่างกันไป สไบนางกับ ก็แซ่บอย่างครับไอ้ไส้ตันจะเป็นอีกรสชาติหนึ่ง เล็บมือนางก็แซ่บครับไอ้ หมึกดองก็มีความแบบกรอบ ยำปุ๊ดปุ๊ดปุ๊ดครับ อืม เบิ่งพี่น้อง ตอนหมึกใหญ่นะครับ อืม ไส้ตันตอนงามๆเลยครับ คุณน่ะโคตรเนี่ย ดอกหอมนี่จะหวานครับเอาไปลวกครับ เอาขึ้นจากน้ำก่อนครับ น้ำ เข้มข้นขนาดครับ ว้าย หอมปลาแดก นกบินผ่านตกใจไว้ครับพี่น้อง เริ่มเผ็ดแล้วครับมา ลมดีดีครับพี่น้องนะ บ่ฮ้อนครับ อืม บ่แม่นหน่อยๆนะครับพี่น้องเนี่ย แสดงว่าแซ่บกินจนเบิด ย่องจากของฮะ เล่มเอาม้วนนี่ก่อน เอาเอาซ้ำเนี่ยครับพี่น้อง โอ้แซ่บคักครับพี่น้อง <coughs> แซ่บขนาดครับ ทั้งแซ่บทั้งเผ็ด ตำรวมเม็ดเนาะจักสิว่าตำหยังดีมันมีสองอย่างสามอย่างใส่กันนะครับเนาะกับเพิ่งเคยตำลองตำมึงแซ่บคือเก่าครับพี่น้อง ก็ขอบคุณนะครับพี่น้องที่ให้เกียรติติดตามรับชมนะครับโดยดีเสมอมานะครับเนาะผิดพลาดประการใดไม่ได้ขอโทษขออภัยไว้นำคือเก่าครับพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ครับพี่น้องก็ฝากน้ำเลยนะครับเบื้องแล้วถ้ามักเลือถือใจก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนำด้วยนะครับพี่น้องมื้อนี้ก็สิได้ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับเจอกันคลิปหน้าครับพี่น้อง